ค่ะสวัสดีค่ะเบิกทรัพย์นาคีวันนี้นะคะ ก็พามาชมบรรยากาศและคุณแม่หอมหวลนะคะงวดที่แล้วได้38ตรงๆนะคะงวดนี้คุณแม่ก็เลยมา เบิกทรัพย์เบิกบารมีเบิกตัวเลขใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบิกทรัพย์นาคีด้วยนะคะ กดไลค์หลายๆด้วยจ้ากดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องได้ด้วยจ้า คุณแม่ก็สรุปเลขให้ได้จ้าเมื่อนี้นะเฮาก็มาเบิ่งว่าคุณแม่จะได้ตัวใดนะคะ เบิ่งบรรยากาศนะคะ คนก็มาหลายค่ะวัดป่าโนนจำปานะคะอำเภอเสริมเสา อำเภอเพ็ญ อยู่สุมเสาวัดป่าโนนจำปาค่ะ งวดที่แล้ว แม่เพิ่นได้38นะคะงวดที่แล้ว ค่ะ ถูกใจเพิ่นว่า
เออเฮ้ย มางามแท้มางามแท้มางามแท้บาดเท่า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  ถึกใจท่านหลายได้ลูกเด้อ
สาธุ
คัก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 นะบอกฟังก่อนนะ
ถือใจแล้วก็โปรดภัยลูกหลานเด้อปู่เอ้ย
คักเจ้าดอกคักเจ้าดอกมาทำเราคักเจ้าดอกคักเจ้าดอก
สามตัวเต็มเต็มรถปู่
เออ
16 มีนานี่ล่ะ
เออผู้เฒ่าเขาถึงมาบอกว่าไงผู้เฒ่าเขาถึงมาบอกว่าไงใจเย็นใจเย็นเออ
ค่ะแม่บอกว่าใจเย็นๆสาธ
คารวะคารวะ คารวะ ปูตาคารวะคนอะ
สาธุ
ุ
ไร
ปู่เอ้ยโปรดภาย
ค่ะ
คักหลายคักหลายคักหลายกันโอ้ย
ลูกหลานเด้ อเจ้าค่ะมามื้อนี้
เด้อปู่
เฮ็ดถึง
มาขอ
เอ้ย
เฮ็ดต้องแล้วนะลูกเรา
ถูก
ให้ได้เฮ็ดให้สร้างเด้อปู่
ขาย
เออสิได้ว่าช่วยทางน้ำกันนะลูก
ครับมา
จ้า
เรา
ซอยสร้างซอย
เปิดเปิดเปิดปู่มื้อนี้เปิดเปิดขุมทรัพย์
เอาแล้วว่าทางพระจักรพรรดิถัดตัว เออแต่ว่าทางพระจักรพรรดิช่วยกัน
เปิดขุมทรัพย์ให้ลูกให้หลานเด้อปู่เอ้ย
นี่แหละมาเฮ็ดมาสร้างอยู่นี่ล่ะค่ะ
บุญหลายสายเงานะลูกเราจังไหนว่านะลูกเรา
บุญกะบุญหลายสายเงาที่ปู่เขาได้มา
เออ บุญหลายสายเงาจังไหนว่า มาคัดไทยบัน เอาถึงใจพันเยอะดอก เข้ามันก็อย่าลืมหนังให้เพิ่นพระดา
จ้าหนังหนัง
เอา
หนัง
หนังจ้า
เอาชุดเอานั่งนาคเอาชุดนั่งนาค
โอ้เพิ่นอยากได้หนัง
เอาหนัง
นั่งหน้าปู่
โอ
ประธานว่ามักห้นัง
ค่ะค่ะค่ะ
เอาบ่มักหมอลำมักหนังประธานเอาหนังเอาหนัง
เบิ่งให้ถือ
มัก
เอาหนัง
สาม
หนัง
ประธาน
ตัวตรงเด้อปู่เด้อ
เออ
ให้ได้เบิดทุกแนวตามที่ปู่ต้องการ
เย้าขางเคียงแล้วปู่ตรงๆรถปู่
เอา เอา
ปูนเย้าสากเอาสุยเอาตรงๆเลย
เอาเป็นเอาว่าสักกันเอาเป็นเขาว่าท่านเป็นเอา
ชัดเจน
ถ้าเราสักกันว่า
ให้ปู่สนใจ
ให้ถ้าเราสักกันเรากัน เออ อะไรเราเอา เจ้าที่เจ้าทานเจ้าวันเจ้าทองตรงนี้ลูกหลานนะขอโชคขอลาภขอโชคขอหมานเอาพ่อได้เฮ็ดได้ทางน้ำกันทันตัวความบนกันทันตัวเนาะแม่บอก
แม่นปู่แม่นครับ
เออ จะใช้ทางกันเมื่อนั้นนั้นเขารอใช้ได้ด้วยเออ ขาเมืองเราแล้วไงเจ้าที่เจ้าทานเจ้าวันเจ้าทองเออ
มาเพิ่งบุญบารมีปู่โอ้
เอาหลังนี้มันเขาเราขันหามา
ปัญหากันหา
เอาเท้าบัน ว่า ว่าใจก็ใจเราเอา ว่าวันนี้วันทำกันเรา เอาวันเปิดเขาจับกัน
ปู่โสม โอ้ปู่โสมบ่คะอยู่นี่
เอาอย่าตรงๆเด้อปู่อย่ากลับอย่าหยังเด้อ
เปิดขุมทรัพย์ให้ลูกหลานนี่เด้
มันก็จะเปิดขุมทรัพย์ให้ลูกให้หลานโลด
อได้เฮ็ดได้สร้าง
ตึมละ เออมันได้เฮ็ดได้สร้างซอยปู่เพิ่น
ปู่โสมอีหลีก็ได้ ปิดไว้หันก็บ่ได้เฮ็ดแล้วปู่เอ้ย หลานมาก็ได้
คันซุยๆพุ่นนี่ มันได้แห่มาแต่พุ่นน่ะแต่ตีนบ้านพุ่นน่ะมันดังๆเจ้านะเพียง
สาธุแม่นอยู่ปู่
สร้างบ่ ปู่ถามว่าสร้างบ่
สร้างเจ้าค่ะสร้างสร้าง
มาเฮ็ดมาสร้างบ่
มาเฮ็ด
สร้าง
สร้างปูสร้างสร้างครับเปิดคุ้มทรัพย์100
มาสร้างบ่
ล้านรถปูแบ่งลูกเป็นลูกแก้มว่า
เปิดคุ้มทรัพย์ให้ลูกให้หลานแน่เจ้าค่ะจังสิได้เงินมาสร้าง
เอาหนัง
หนัง
เอาหนัง
เอาหนังเจ้าค่ะหนัง
เอาหนัง
เอาจักจอละปูหนังอ่ะ เอาจอเดียวบ่เอาเรื่องหยัง เจ้าค่ะเข้าใจแล้วเจ้าค่ะขอแม่นแม่นย่ำย่ำมือนี่บ่ให้ปิดให้บางลูกหลานให้เปิดคุ้มทรัพย์ให้ลูกหลานแน่มาขอโชคขอลาภ
มาซอยอยู่ปู่มาซอยอยู่953
953 จ้าคุณแม่ก็ให้
ปู แม่นบ่ปู 953 บ่
953 นะคะ
สาธุ
ค่ะอันนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะใครชอบก็จัดค่ะ953
ได้ยินอยู่ปู่ได้ยินอยู่
953
สาธุเด้อปู่เด้
953
953บนเด้ปู
อ
ค่ะ
สร้างแล้วปูขัดออก 953
ค่ะ
คันออกเต็มๆสร้างแท้ปู
ค่ะแอดจะแปลให้ฟังนะคะ953ค่ะปู่ท่านให้นะคะถ้าได้แล้วท่านอยากได้หนัง แล้วก็มาช่วยสร้างวัดป่าโนนจำปาแห่งนี้นะคะ
ตรงๆเลยแม่นบ่เจ้าค่ะ จ้าจ้า ถูก
สาธุ
สองตัวนะปูเด้อสองตัวนะ
เอาสามตัว
สองตัวล่างเด็กปูสองตัวล่างเด็กครับ
เก้า
94
สี่
94
ค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุเลขล่าง 94นะคะ
งามงามงาม
บนตัวเล็กกับปูย้ำให้ลูกอีกแน่ตัวปูบนแม่953
953ล่าง94นะคะ
ลูก ปู
ค่ะสาธุสาธุ
เขาบนเขาล่างได้ปูเด้อ
อันนี้ก็เป็นแนวทางในการ ซื้อลอตเตอรี่นะคะ ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางนะคะ ถ้าชอบก็จัด ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ
ปูถมบอก953
953ปู่ย้ำให้อีกนะคะ953
94
94